สวัสดีครับผม สวัสดีวันพฤหัสบดีครับ อยู่กับช่องจ๊อบไถดินคือเก่าครับ มื้อนี้กลับมาให้เบิ่งหน้างานปั่นคือเก่าครับ งานปั่นที่ผมไถไว้เนาะครับ อีกจักมื้อหนึ่งครับมื้อนี้ก็น่าสิเก็บงานครับ คันเก่งเด้อนี่คันบ่เก่งก็เป็นมื้ออื่นเช้าครับ ปั่นมาแล้วครับ แม่นเบิดเลยตั้งแต่บูดมาครับเขาเจ้าปลูกมา ทงนี่ก็สิอยู่ราวๆ10ถึง15ไร่นี่แหละครับ แต่ก็บ่แม่นเจ้าเดียวเนาะครับ เป็นหลายคนมาปลูกนำกันมาขอปลูกนำกันครับ ผู้ละไร่สองไร่ครับ จั่งซี้ก็จั่งดีแน่เนาะ มาทงเดียวได้ไถหลายไร่ ถือว่าคุ้มค่าครับ ครับหม้องบ่ทันจูดก็มีครับเทิงๆก็สิจูดแล้วก็ไถปลูกต่อเลย ทงนี้ก็ไปอีกทงหนึ่งเลยครับก็แม่นคือกันครับ ต่อกันไปหั่น ครับหม้องนี้มันเหมาะครับ มันอยู่ใกล้หนองครับ ติดหนองใหญ่ หนองพานเมือง หนองบ้านผมเองครับ หนองขนาดใหญ่ มันยาวครับ นี่ยังบ่ทันเคิงเลยครับ นี่ ผมมายืนอยู่ส่วนหนึ่งของมันพูนมันยาวลงพุ่นครับ สุด ทางพุ่น ปลาก็หลายครับ แต่ว่าใส่เบ็ดไว้บ่ได้กินครับ เป็นของผู้อื่นเบิดเลยเฮาบ่มายามกลางคืนซุมนอกบ่นอนกลางคืนเขามายามเอาครับ ครับกลับมาเบิ่งหน้างานเฮา ปั่นอีก คันเก่งก็มื้อนี้แล้วครับ คันบ่เก่งก็ มื้ออื่นครับ น้ำมันก็เบิดแล้ว แต่ว่ามื้อแลงก็สิได้เข้าไปเอาน้ำมันอยู่ ก็จั่งสิได้เริ่มมาไถคูให้เขาเจ้าครับ เบิ่งกันเลยครับ
ลมแรงคือเก่าค่ะมื้อนี้ ขออภัยเด้อค่ะลมแรง โอ้ ดินคือเปียกดีแท้วะ ดินเขาเจ้างามค่ะทางนี้ ปั่นสองไร่นี้ แล้วก็มีข้างเทิงอีกค่ะสองไร่ที่เพิ่นไถไว้ก่อนหน้านี้ ต้องปั่น เก็บงานปั่นให้มันแล้ว แล้วก็สิได้มายกคูเที่ยเดียว ปั่นสองรอบคือเก่าค่ะ ตอนนี้เวลา10:10ค่ะ แดดเปรี้ยงๆเลยค่ะ บ่มีขี้ฟ้าเลย โรตารี่เพิ่นก็ ความกว้าง2 เมตร 20ค่ะ มันก็เลยใหญ่ค่ะ แล้วก็ได้งานไว ก็มาเบิ่งกันค่ะว่า ของเจ้านี่สิแล้วจักโมงค่ะ ปั่นไร่ละสองรอบ งานกับรถไถนี่เพิ่นว่าเพิ่นมักการปั่นที่สุดแล้วค่ะ <laughs> มันก็แค่เก็บรายละเอียด เก็บหม้อง อันนี้เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ปั่นได้เลย มีแต่แล่นแล่นเอาอย่างเดียว มันได้เร็วค่ะ บ่ต้องใช้ความสามารถพิเศษ ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ งานปั่นเราก็แค่ดันดันหม้องที่ ดินบ่เสมอกันค่ะ แล้วก็ปั่น มันก็เลยกลายเป็น สิ่งที่เพิ่นมักที่สุดเลยค่ะ มันได้ไว <laughs> รอบแรกผ่านไปค่ะ ต่อด้วยรอบที่สองเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ สองรอบละ ใช้เวลาบ่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ ต่อไฮ่นี่เลยค่ะ ไฮ่นี่ก็ขนาดท่อๆ กันค่ะ กับไฮ่หว่างหั้น เก็บรอบแรกก็จะแล้วล่ะเนาะค่ะ คราวเดียว หันไปคราวเดียวกลับมาสิแล้วล่ะบัดนี้ ประมาณ 10 กว่านาทีค่ะ แต่ละรอบ ต่อด้วยรอบที่สองเลยค่ะ คนขับก็บ่เซาเมื่อย นี่ค่ะ ไฮ่ก่อนหน้านี้ที่เพิ่นเฮ็ด นวลค่ะ พร้อมปลูก พร้อมยกคูปลูกแล้ว เรียบร้อยค่ะ สองรอบแล้ว พร้อมยกคูได้เลย เดี๋ยวเราสิไปต่อไฮ่เทิงๆ ต่อค่ะ สิบ่แล้วก่อนเที่ยงอยู่บ่ ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้วค่ะ ต่อไฮ่ทั้งเทิงเลยค่ะ เอาไฮ่นี่ก่อนว่ะ มันจะมีไฮ่นี่ค่ะ แล้วก็ไฮ่นี่ ไฮ่นี่เพิ่นปลูกบ่เต็มค่ะ เพราะว่าทางนี้มันมีน้ำ ทางเทิงเพิ่นเป็นคำเนาะ ทางล่างเพิ่นพอดี นาเขาเจ้าแหม ไฮ่นี่เพิ่นปลูกแค่นี้ค่ะ เครื่องนี้ปลูกบ่ได้ น้ำหลาย เพิ่นก็บ่ค่อยมักปานใดค่ะ คันเป็นจั่งซี้ คันนา ไร่นาเป็นจั่งซี้ค่ะ มัน เครื่องหนึ่งมันเป็นขี้ตมแหมค่ะ เบิ่ง เพิ่นก็ต้องได้ลุยขี้ตมอีกค่ะ อยากเฮ็ดแห้งๆ ไปเลยดีกว่า ขี้คร้านล้างรถคือ เอาแล้ว ขี้ตมเกาะโรตารี่แล้วค่ะ ตอนยกภูเพิ่นก็บ่รู้ว่าสิออกมาเป็นจั่งใดเนาะค่ะ แล้วแต่ความต้องการของเจ้าของที่เพิ่นอยากปลูกค่ะ ทางนี้ก็อาจจะเละแหน่จักหน่อย เพิ่นคือบ่ปลูกไร่ทางล่างพู้นบุ แต่ว่าเพิ่นให้ผู้อื่นปลูกค่ะ <laughs> ไร่ทางล่างที่มันต่อกันน่ะ เพิ่นก็เลยมาเอาไร่ทางเทิง เป็นน้ำค่ะ เละเป็นขี้ตมเลยทางพู้น เป็นคือบวกเลย เพิ่นคือสิปลูกแบบนี้วะ เจ้าของเพิ่นแหม งามบ่งามก็แล้วแต่สภาพหน้าดินแล้วค่ะ เราควบคุมบ่ได้เนาะ ค่อยเฮ็ดเอาค่ะ มันมื่น <laughs> ล้อมื่นล่ะค่ะ ขี้ตมหลาย โอ้ย น้ำ ฮะ มันซุ่มเนาะ เขียดโม่หลายค่ะ ตอนดำนาไร่นี่ก็มีกะปูหลายค่ะ แต่ว่าก็บ่ค่อยปลอดภัยปานใด มันใกล้หนองเนาะค่ะ มีกะปู รอบแรกผ่านไปค่ะ อันนี้เริ่มรอบสองแล้ว ปลูกแค่ครึ่งไร่ค่ะ มันคือเอาไร่มันซุ่มว่ะ นาหลายๆไร่คือเอาไร่ซุ่มน้อ พู้นน่ะ หม้องหั้นน้ำก็ซึมค่ะ เป็นบวกเลย คงแม่นเพิ่นว่าเพิ่นคิดยากตอนจะยกคูนะคะ มันก็เป็นตาคิดยากอยู่เนาะ จักสิเป็นคูหรือบ่เป็นคูล่ะค่ะ หม้องมันมีน้ำอะ <laughs> แล้วล่ะค่ะ สองรอบล่ะ ทางเทิงนี่มันเทิงโพด เพิ่นก็สิใช้น้ำโซลาร์เซลล์ค่ะ เขาเจ้ามีโซลาร์เซลล์กลุ่ม มีถังเก็บน้ำใหญ่ใหญ่ค่ะ ใช้ทางการเกษตรได้หมดค่ะ ต่อท่อลงมาเอา เรียบร้อยค่ะ ไร่นี้ ต่อไร่นั่นเลย ไร่นี่ก็มีน้ำคือกันค่ะ <laughs> ด้านข้างหวา น้ำออกบ่อบ่วะ มันเป็นนาคำบ่ เพิ่นว่าล้างรถมาดีๆก็ได้ลงลุยให้ <laughs> เฮ็ดให้คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องกัน ดันให้จักหน่อยแล้วก็ เริ่มปั่นเลยค่ะวันนี้ น้ำไหม เป็นคลองเลยค่ะ <laughs> โอ้น้ำก็ออกบ่อหลายแท้ รอบแรกค่ะ แล้วล่ะ ผ่านไปชั่วพริบตา <laughs> ครึ่งหนึ่งแบบ แห้งๆแบบผงๆเลยอะค่ะ แต่ว่าครึ่งหนึ่งก็เปียกน้ำตม ไปต่อค่ะ รอบสองเลย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เนื้อที่อยู่นี่นะคะ เจ้านี่นะ อันที่เราเฮ็ดทั้งล่างสองไร่แม่นบ่ค่ะ แล้วก็ไร่นี้ แล้วก็ไร่นี้ทั้งหมด4ไร่ ก็เนื้อที่ประมาณ4ไร่นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าทั้งล่างมันก็3ไร่เกือบ3ไร่แล้วเนาะค่ะ แล้วก็ทั้งเทิงอีก2ไร่นี่ ก็เป็นเนื้อที่4ไร่ค่ะ แล้วก่อนเที่ยงอยู่เว้ย แดดร้อนค่ะ พระอาทิตย์กำลังซื่อหัว มันบ่ลมแล้วค่ะ คัน มันจะลมเฉพาะยาม มื้อเช้ากับยามมื้อแลง ยามมื้อวันนี่ร้อนค่ะบ่มีหม้องอยู่เลย ค่ะ รอบที่สองก็สิแล้วแล้วเนาะค่ะ ดินใส่หม้องขี้ตม โอ้ย ปานสิดำนาแล้ว ก็ใช้เวลาไปบ่ถึง2 ชั่วโมงแล้วค่ะ ได้งาน4 ไร่ ก็ถือว่าไวอยู่เนาะค่ะ สภาพดินก็ตามความต้องการของเจ้าของเลยค่ะ อย่าลืมมีคอมเมนต์ มีคำถามอิหยัง มีอิหยังอะ <laughs> อยากแนะนำก็คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนำเด้อค่ะ โอ้ ล้อรถไหม ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ